วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่บอกเลยว่าน่าตื่นเต้นมากของบริษัทคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่ชื่อว่า Rigetti นะครับ หรือถ้าใครเทรดหุ้นอยู่ก็จะรู้จักกันในชื่อย่อ RGTI
ดูตัวเลขนี่ก่อนเลยครับ บวกไป 2,917%โอ้โห แค่ปีเดียวนะครับ ผลตอบแทนของหุ้น Rigetti พุ่งไปขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับ คำถามก็คือ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น อะไรที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งทะยานแบบบ้าระห่ำขนาดนี้กันแน่
คือถ้าไปดูเส้นทางของราคาหุ้นนะ มันสุดยอดมากจริง ๆ จากจุดที่ต่ำสุดๆ แค่ 0.71 ดอลลาร์ ดีดตัวเองขึ้นมาแตะจุดสูงสุดที่ 25.34 ดอลลาร์ได้ นี่มันคือการเติบโตที่แบบ โอ้โห ทรงพลังมากจริง ๆ
แล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวจุดระเบิด อะไรที่ทำให้ราคามันพุ่งพรวดขึ้นมาขนาดนี้ คำตอบมันอยู่ที่นี่เลยครับ สัญญาฉบับหนึ่งที่ทำกับกองทัพอากาศสหรัฐ เดี๋ยวเรามาแกะดูรายละเอียดของข่าวนี้กัน ประเด็นหลักๆ เลยก็คือ Rigetti เนี่ยเขาไปได้สัญญามูลค่า 5.8 ล้านดอลลาร์มาจากรัฐบาลสหรัฐครับ คือการที่หน่วยงานระดับนี้ให้ความไว้วางใจเนี่ยนะ มันเป็นสัญญาณบวกที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็แน่นอนว่ามันสร้างความฮือฮาให้กับตลาดแบบสุดๆไปเลย
พอเรามาเจาะลึกในตัวสัญญาเนี่ย จะเห็นเลยว่านี่ไม่ใช่โปรเจกต์เล่น ๆ นะครับ เป็นภารกิจยาวถึง 3 ปีเลยทีเดียว แล้วเป้าหมายก็ชัดเจนมากคือ พัฒนาเครือข่ายควอนตัม ที่สำคัญคือ Rigetti ไม่ได้ลุยเดี่ยวนะ เขามีพาร์ทเนอร์เป็นสตาร์ทอัพจากเนเธอร์แลนด์ที่น่าจับตามาก ชื่อว่า QFox
โอเค เรารู้แล้วว่าอะไรเป็นตัวจุดกระแส ทีนี้ก็ถึงเวลามาทำความรู้จักตัวละครเอกของเรากันหน่อย ว่าแต่ Rigetti เนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่
Rigetti นี่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2013 แล้วนะครับ ภารกิจหลักของเขาเลยก็คือสร้างคอมพิวเตอร์ควอนตัมขึ้นมา แล้วก็เปิดให้คนอื่นใช้บริการผ่านคลาวด์แพลตฟอร์มของเขา ชื่อ QCS ก็เพื่อให้พวกนักพัฒนาหรือนักวิจัยเนี่ยสามารถเข้ามาใช้เทคโนโลยีสุดล้ำนี้ได้ง่ายขึ้น
ทีนี้ไอ้คำว่าเครือข่ายควอนตัมที่เป็นหัวใจของสัญญาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพว่าเรากำลังสร้างอินเทอร์เน็ตเวอร์ชันอัปเกรดที่สร้างมาเพื่อคอมพิวเตอร์ควอนตัมโดยเฉพาะเลย เป้าหมายก็คือทำให้คอมพิวเตอร์พวกนี้มันคุยกันรู้เรื่อง เชื่อมต่อกันได้ เพื่อเพิ่มพลังการประมวลผลให้มันมหาศาลขึ้นไปอีก แล้วก็ที่สำคัญคือสื่อสารกันได้แบบปลอดภัยสุดๆ ชนิดที่ว่าไม่มีใครแฮ็กได้เลย ถ้าจะพูดในเชิงเทคนิคนะครับ เป้าหมายของโปรเจกต์นี้คือการแก้โจทย์ที่โคตรยากเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ยมันสื่อสารกันด้วยภาษาไมโครเวฟ แต่อินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันทุกวันนี้ มันคุยกันด้วยภาษาแสงที่วิ่งในสายไฟเบอร์ออปติก ภารกิจของ Rigetti กับ Q4X ก็เลยเหมือนกับการสร้างวุ้นแปลภาษาของโดราเอมอนขึ้นมาเลยครับ คือต้องสร้างตัวแปลงสัญญาณจากไมโครเวฟให้กลายเป็นแสงให้ได้แบบเป๊ะๆ ซึ่งถ้าทำสำเร็จนะ นี่แหละคือกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะนำไปสู่การสร้างเครือข่ายควอนตัมขนาดมหึมาได้
โอเค เราเห็นภาพอนาคตที่มันดูสดใส เห็นศักยภาพทางเทคโนโลยีที่มันน่าทึ่งไปแล้ว แต่ก็นะครับ ทุกเรื่องราวมันมักจะมี 2 ด้านเสมอ ตอนนี้แหละ เราจะลองพลิกเหรียญอีกด้าน มาดูความจริงในโลกแห่งตัวเลข เรื่องการเงินของบริษัทนี้กันบ้าง
พอมาส่องดูตัวเลขทางการเงินเท่านั้นแหละครับ เราจะเริ่มเห็นภาพที่มันชวนชงนอยู่เหมือนกัน คือมูลค่าตลาดของบริษัทเนี่ยปาเข้าไป 8,000 ล้านดอลลาร์แล้วนะครับ แต่พอไปดูรายได้ย้อนหลัง 1 ปี กลับทำได้แค่ประมาณ7ล้าน9แสนดอลลาร์เท่านั้นเอง ความต่างตรงนี้มันชัดมาก และที่หนักไปกว่านั้นคือ บริษัทยังขาดทุนยับเยินอยู่เลย ภาพนี้มันอธิบายทุกอย่างได้ดีที่สุดแล้วครับ ดูแท่งเล็กจิ๋วนั่นสิครับ นั่นคือรายได้ของบริษัทนะ แล้วเทียบกับแท่งสีแดงยาวเหยียดที่อยู่ข้างๆ นั่นคือตัวเลขขาดทุนครับ คือมันเทียบกันไม่ได้เลยจริงๆ ขนาดของตัวเลขขาดทุนนี่มันใหญ่กว่ารายได้แบบคนละเรื่องเลย
เพราะฉะนั้นหัวใจของเรื่องนี้มันก็คือความขัดแย้งกันเองนี่แหละครับ เรากำลังพูดถึงบริษัทที่ตลาดให้มูลค่าเป็นพันๆล้าน แต่สร้างขึ้นมาจากรายได้แค่หลักล้าน แถมยังขาดทุนอยู่ด้วยซ้ำพูดง่ายๆก็คือ ตลาดมองข้ามปัจจุบันไปไกล แล้วไปให้ราคากับอนาคตล้วนๆเลย
พอเจอข้อมูลที่มันสวนทางกันสุดขั้วแบบนี้ ก็เลยเกิดเป็นคำถามสำคัญขึ้นมาเลยสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนว่า ตกลงนี่มันคือโอกาสทองในการลงทุนกับเทคโนโลยีแห่งอนาคต หรือมันเป็นระเบิดเวลาที่รอวันระเบิดกันแน่
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ คือมันมีความย้อนแย้งกันอยู่ นักวิเคราะห์ตั้ง 7 คนนะ บอกว่า เฮ้ย ซื้อเลยตัวนี้ แต่พอไปดูราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่เขาให้ กลับต่ำกว่าราคาบนกระดานตอนนี้ตั้ง 32%แน่มันก็เหมือนกับจะบอกเป็นนัยๆว่าตอนนี้ตลาดอาจจะกำลังเห่อกับข่าวมากเกินไปหน่อยหรือเปล่า
แต่แน่นอนครับ มันก็ต้องมีมุมมองอีกด้านหนึ่ง มุมมองของคนที่มองในแง่ดี เขาก็จะบอกว่า RGTI เนี่ยคือหุ้น Turnaround หรือหุ้นที่จะพลิกฟื้นกลับมาเติบโตครั้งใหญ่ ที่น่าจับตามองที่สุดตัวหนึ่งของปีเลย โดยเฉพาะถ้าใครเชื่อมั่นในเทคโนโลยีแห่งอนาคตนะ ตัวเนี้ยคือเป้าหมายเลย
งั้นเรามาสรุปกันแบบชัดๆเลยนะครับ มันมี 2 ด้านให้เราคิด ด้านบวกก็คือ 1. มีสัญญารัฐบาลหนุนหลัง อันนี้คือความเชื่อมั่นเลย 2 คือเขาอยู่ในธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคต โอกาสเติบโตมันสูงมาก แต่ในอีกด้านหนึ่ง ด้านลบที่ต้องคิดหนักๆเลยก็คือ 1. ผลประกอบการยังขาดทุนต่อเนื่อง 2. ราคาหุ้นตอนนี้มันอาจจะวิ่งแซงหน้าพื้นฐานจริง ๆ ไปไกลแล้ว ขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังล้วนๆ
สุดท้ายคำถามสำคัญ มันก็เลยวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นครับว่า Rigetti เนี่ยคือภาพแทนของเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกแห่งอนาคตจริง ๆ หรือเป็นแค่ฟองสบู่ลูกล่าสุด ที่ตลาดสร้างขึ้นมาจากความคาดหวังล้วนๆ แล้วรอวันที่จะแตกสลายไป ก็นับเป็นเรื่องที่น่าติดตาม และต้องขบคิดกันต่อไปสำหรับอนาคตของบริษัทนี้จริง ๆ ครับ
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน